เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปหนึ่ง
โซนไว้โซนไว้ตัวหลุดหนึ่ง
ตาย
เอ้ยพี่สลีฟขอโทษ
พี่อินฟีอยู่ขวาล่าง
อินฟีอยู่ขวาล่าง
มีมามีแอปอยู่มีแอปอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีอยู่หลังนักข่าว
วิ่ง
7คนพี่อินฟี7 8คน
ไม่ใช่
เขาไปจุ่มแล้วนะ
ผมแค่มาให้กำลังใจเขาเฉย
จุ่มแล้ว40 40 40 40
เดินเข้าไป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 ไม่ต้องทำอะไรเดินเข้ามาหยิบของ
มา
เดินเข้ามาหยิบของยืนตรงนี้ก่อน40 40
เห็นนักข่าวไหมหมีตะหุ่งอยู่ตรงนั้น
ของเหลือช่องนะ
เขาน่าจะรอ
ไปยืนหน้าดิไม่ต้องยืนหลังเลยใครรู้
ไม้คนนึงไปขัดไหมไม้คนนึงไปขัดไหม
ปกติ ไปได้ไหมใครทำได้อะใครว่าทำได้สักคนนึง
ซดยาซดยาไป
เดินไปเดินไป
เดินไปรับรอรับเพื่อนแล้วรับกลับ
ไม่ไปถึงให้ใหญ่โตเดินเดี๋ยวค่อยวิ่งทีเดียว
40 วิ ดูซ้าย
พยายามดูเนินขวาเนิน
ดูซ้ายดีๆ
มาตรงผมนะครับมาตรงผมนะครับ
มาตรงนี้ตรงนี้
ไปตามอ้วนหน่อยตามอ้วนหน่อย
ไม้มาหน้าเลยไม้มาหน้าเลย
แค่นั้นแหละถอยมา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 กูไป เอ้ย นี่หน่อยมันรวมตรงนี้รวมนี้อย่า
กบ
กลับมากลับมา
กลับ
เขาจะเดินเข้าบ้านนะจุ่มนะ
35พี่35 35 35 35
เห็นเขียวสวยไหม
เขาเดินถนนเขาเดินถนน
คนจุ่ม35นะ
เขาจุ่มเหมือนนะเขาจุ่มเหมือนนะ
35พี่35 35
35
ขยับขึ้นมาซ้ายขยับขึ้นมาเอาฝั่ง
ขยับขึ้นมาซ้าย
พออยู่นี่แล้วพอละรับละ
ไอ้คนกินยาไปไล่แล้ว
ไม่ต้องไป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 
แล้วเขามาเยอะจ้า
มีส่งแก๊งเดี๋ยวพรุ่งนี้คืน เก็บป่ะ
เปลี่ยนแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ยิ้มด้วย ส่งด้วยนะพี่ เออฝากส่งด้วยเดี๋ยวพี่
ตายหนึ่ง
คืนไง
ดาวเยอะล้ม
ล้มไปแล้วเหรอ
กลับมากลับมากลับมา
ตายแล้วดิ
เรารับบอลหน่อยกลับมา ดูซ้ายดีอย่ายืนอย่างงี้ให้ยืนตรงไหนเมื่อกี้นี้มีหมีตะหุ่มอยู่ในหลังบ้านนะ
ใช่ครับแล้วเคียวสวยเข้ามา
เอายาวิ่งไหมเอายาวิ่งไหม
เคลียร์ว่าเคลียร์แม่งวะ
อย่ายืนแบบนี้มีแต่หุ้งอยู่ข้างหลัง
2 0 2 0
2 0 2 0
ระวังระวังคนไปขัดระวัง
ระวังหมีนะระวังหมีนะ
ปิดปิดปิดพี่ปิดหมีตะหุ่มก่อนเลยปะไม่มีอยู่สี่ตัวเองหลังคาเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เขาจุ่มนะเขาจุ่มนะ 2 0นะ
ไม่งั้นเขาจุ่ม
2 0 2 0 2
ทุกคนมันใจเย็นทุกคน
เดี๋ยวให้สามคนหน้าเล่นไป
มีแต่หุ้งเหรอมาแอบอีกแล้วเหรอ
ไปแล้วออกแล้ว
เข้ามาซ้ายเข้ามาซ้าย
เข้ามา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 
เข้ามา
ถ้าจะงัดถ้าจะงัดก็เอาถ้าจะงัดก็เอา
อ๋อพร้อมพร้อมพร้อม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งถ้าเขาจะงัดก็เอา
มันมีตัวเก็บฟรีกะ
จุ่มเดียวนะจุ่มเดียวนะ37นะ37
พวกนี้แม่งน่ารำคาญว่ะ
จุ่มเดียวนะ37 37
ตัดให้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ระวังซ้ายด้วย
อย่าไปหวังพึ่งตัวแปรเลย
ไปหมดเลย
อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะดูซ้าย
ไปไม่เกิน3 คน
ปูติน
หมายยืนหน้า
นำหน้าหน่อยปูตินมาเหมือนเดิมมาเพื่อน
ไม่เราไม่ได้จะไฟดิ
ใช่ใช่
กันไว้ไงถ้าเขาเข้าเขาเข้าเนี่ยเขาเข้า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 
เขาเข้านะเอาไหม
มาเขา
เอาไหมข้างหน้าซ้ายเขามา
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยเอาเลยไปหาพี่
อย่าล้ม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 
เยอะสวยพี่สลิมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สายหนึ่ง
โซนไว้โซนไว้ตัวหลุดหนึ่ง
เฮ้ยพี่สลิปขอโทษ
ระวังหลังแนวปั๊มแนวปั๊ม
เล่นหน่อยเคลียร์เคลียร์ด้วยเอ้ยรีไฟด้วยรีไฟด้วย
ลีลีหาลีหาลี
ครบนะครบหน่อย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 
มาเล่นหน่อยเล่นรวมอย่าแยกอย่าแยก
ตายผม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 ตาย
เล่นคนนี้ที่ลุง
บ้าจางจุ๊บหน่อย
ตาย
เขาชุบอยู่เขาชุบหลังบ้านเขาชุบหลังบ้าน
พี่แนวผมตายพี่ผมตายผมตาย
เขาชุบหลังบ้านในประตูเขาชุบเนี่ยตัวชุบเอาตัวชุบได้
เห็นแล้ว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 
ปั๊มผิดแล้ว
ตัวชุบหลังบ้าน
วิ่งวิ่ง
ไม่ได้
ปล่อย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 พี่ปล่อยเดี๋ยวพี่ปล่อย
เอาเลย
ผมหน่อยผมหน่อยผมหน่อยลุงชุบอยู่ผมหน่อย
ครบครบเร็วครบเร็ว
เฮ้ยมาปิดหน่อย
ไม่มีเพื่อนเพื่อนเราไม่มี
ร้องปล่อยฟ้าวางศพด้วย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เพื่อน
เพื่อน
หมีเอาหมีเอาหมี
หาลีหาลีอย่าเดินอย่าโดนงงหาลีเอางัดกัน
ขอข้างหน้ากับมันหน่อยดิขอข้างหน้ากับมันหน่อยดิ
เรียกมาหน่อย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 
กลับมากลับมากลับมา
งัดงัดงัด
เยอะสวยพี่สลิมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สายหนึ่ง
โซนไว้โซนไว้ตัวหลุดหนึ่ง
ตาย
เอ้ยพี่สลิปขอโทษ
สวยบอส
ปั๊ม
เ
ล่นหน่อยเคลียร์เคลียร์
ไป ชุบน้องหน่อยชุบน้องหน่อย
ลีลีลีหาลีหาลี
ไป
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
มาเล่นหน่อยเล่นรวมอย่าแยกอย่าแยกเล่นรวมหน่อย
ตายผมตายผมตายผมตาย บ้าจางจุ๊บหน่อย
ตาย
เขาชุบอยู่เขาชุบเขาชุบหลังบ้านเขาชุบหลังบ้าน
สวย
ผมตายพี่ผมตายผมตาย
ปล่อยเล่นไป
อย่าห่วงเล่นนะอย่าห่วงเล่น
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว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 
ปั๊มผิดแล้ว
ตัวชุบหลังบ้าน
โอ้มันวิ่งมันวิ่ง ปล่อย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 พี่ปล่อยพี่ปล่อยเดี๋ยวพี่ปล่อย
เอาเลย
ผมหน่อยผมหน่อยผมหน่อยลุงชุบอยู่
ตาย
ครบเร็วครบเร็ว
ยังไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเพื่อนเราไม่มี
โอ้กูตายกูตายกูตาย
ไปเยอะอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ ดูซ้าย
ไปไม่เกิน3 คน
เดี๋ยวเขาโอบเรา
ไม่ข้างหน้าไปได้นะเว้ยข้างหน้าอย่าโตนำได้นะเว้ยตรงนั้นอ่ะ3-4 คนอ่ะไอ้เหนือก็มาเจแปนก็มาเจแปนก็มา
ตัวหน้าเลย
เขาจะเอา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 งัดก็งัด
ขอข้างหน้ากลับมาหน่อยดิขอข้างหน้ากลับมาหน่อยดิ
เอางัดงัดงัดถ้าจะงัดก็งัด งัดงัดงัดกูว่าไหวงัดไปงัดไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปหนึ่ง
เอ้ยพี่สลีขอโทษ ครบหน่อย
เดี๋ยวระวังหลัง
ไป
ปั๊มเร็วปั๊ม
ครับปั๊มปั๊ม
เขียหมดเขียหมดเอา
เล่นหน่อยเคลียร์เคลียร์ด้วย
ชุบน้องหน่อยชุบ
ลีลีลีหาลีหาลี
ครบหน่อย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 
มาเล่นหน่อยเล่นรวมอย่าแยกอย่าแยกเล่นรวมหน่อย
ตายผมตายผมตายผมตาย บ้าจางจุ๊บหน่อย
เขาเลย
เฮ้ยมีเข้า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 หลัง
พี่แหลมพี่แหลม
มีเข้าหลังมี
ขอผมหน่อย ขอผมหน่อย
มีเข้าหลังมีเข้าหลัง
มีเข้าหลังมีเข้าหลัง
โอ้ยหมีเข้าหลังโอ้ย
ใครชุบกลัวเมื่อกี้ไม่ตื่นอ่ะเฮ้ย
ไอ้แก้วเอาได้แก้วเอาได้แก้วได้แก้วได้
ยังไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนเพื่อนเราไม่มี
เฮ้ยดูเพื่อนดูเพื่อนหาลีดูเพื่อนหาลีเล่นได้หาลีหาลีหาลีอย่าเดินอย่าโดนงงหาลี หาลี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 ลีได้ลีเลยดูเหลี่ยมดี
แล้ว ใช่ครับ เอายังเหลือครับเขียวสวยแบบคุณตรงนี้หนึ่งคนแล้วคิดไปหนึ่งแล้วไงครับตรงนี้ไหว
สวย
มีหลังมีหลัง
หาเล่นให้เพื่อนหน่อยหาเล่นตัดให้เพื่อนหน่อย
นี่ตรงนี้เลยเหรอ
ดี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 
ชุบหน่อย
ดีตรงนี้แหละลุง ผมดู
ไปไปไป
ลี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 แล้วรวมกรุ๊ป
สวยพี่ เราไปกล่องไปกล่อง
ไปกล่อง
ไปกันอยู่ไปกันอยู่
เพื่อนได้ไปกันอยู่
ลีลีกูไปลีกูไปลีกูไป
มีใครล่วงอีกมีใครล่วงใครล่วงอีกบอก
มา regroup แล้วเดินมา regroup แล้วเดินมาไม่ต้องยืนงง regroup แล้วออกมาออกมาเดินออกมาเดินออกมา
ไม่ชุบแล้วไม่ชุบแล้วพอไปเลยหมดไปลุย
ไป จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งใครให้จุ่มหนึ่ง
จุ่มจุ่มหน้าที่ใครจุ่มรู้ตัวเองเหลือจุ่มเลยจุ่มเลย
ไม่ต้องไปตัวข้างหลังตัวข้างหลังห้าคนตัวข้างหลัง
จุ่มแล้วเล่นไปเล่นไปดูหลังเอง
เฮ้ยโซนทั้งหมดโซนทั้งหมดฟังกูโซนกว้าง
โอเคพี่รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เจแปนนะบอกไว้โซนเลย
โซนกระจาย
ตัวข้างหน้า